สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยเลขพารวย ขอต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะคะ เข้าสู่คลิปเด่นล่างเข้าหลักหน่วย เด่นล่างเข้าหลักหน่วยสูตรนี้นะคะ เข้ามาแล้ว 8 งวดนะคะ เริ่มเข้างวดแรก 30 ธันวา 2562 ถึงงวดวันที่ 1 มิถุนา 2563 นะคะ งวดวันที่ 16 มิถุนา 2563 จะเป็นงวดที่ 9 นะคะ สูตรนี้นะคะ งวดที่ผ่านมาคืองวด 1 มิถุนา 2563 แอดมินก็ได้ทำการลงให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ สูตรนี้นะคะจะใช้หลักร้อยรางวัลที่ 1 บวกด้วยหลัก 10 รางวัลที่ 1 2 ครั้งนะคะ บวกหลัก 10 รางวัลที่ 1 2 ครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยรางวัลที่ 1 บวกด้วย 1 คงที่ทุกครั้งนะคะ มาเริ่มบวกกันนะคะ เริ่มตั้งแต่ 30 ธันวา 2562 นะคะ ใช้งวดวันที่ 16 ธันวาตั้งนะคะ จะได้เท่ากับเลขเด่นงวดวันที่ 30 ธันวานะคะ บวกเลข 2 ครั้งกันก่อนนะคะ2บวก2เท่ากับ 4 9บวก4เท่ากับ 13 13บวก4เท่ากับ 17 17บวก1เท่ากับ 18 18 ใช้ตัวท้ายคือเลข 8 นะคะ บวกเพิ่มไป 3 แต้มนะคะ8บวก3เท่ากับ 11 ใช้ตัวท้ายคือเลข 1 นะคะ 2 ตัวล่าง งวด 30 ธันวานะคะ 2 ตัวล่างเลขที่ออก 8 1 8 1 1 เข้าหลักหน่วย 8 เข้าหลัก 10 30 ธันวางวดแรก เข้า 2 หลักเลยนะคะเพื่อนๆ เข้าหลักหน่วยและหลัก 10 นะคะ มาดูงวด 16 มกราคม 2563 บวก 2 ครั้งกันก่อนนะคะ4บวก4เท่ากับ 8 5บวก8เท่ากับ 13 13บวก1เท่ากับ 14 14บวก1เท่ากับ 15 ใช้ตัวท้ายคือเลข 5 นะคะ บวกเพิ่มไป 3 แต้ม 5บวก3เท่ากับ 8 2ตัวล่าง17มกรา2ตัวล่างเลขที่ออก6 8 8เข้าหลัก หน่วยนะคะ17มกรา8เข้าหลักหน่วยนะคะ1กุมภานะคะ7บวก7เท่ากับ14ใช้ตัวท้าย7บวก4เท่ากับ11 11บวก4เท่ากับ15 15บวก1เท่ากับ16ใช้ตัวท้ายคือเลข6บวกเพิ่มไป3แต้ม6บวก3เท่ากับ9 1กุมภานะคะ2ตัวล่างเลขที่ออก0 6 0 6 6เข้าหลัก หน่วยนะคะ1กุมภา6เข้าหลักหน่วยเข้านะคะ16กุมภานะคะ2บวก2เท่ากับ4 2บวก4เท่ากับ6 6บวก7เท่ากับ13 13บวก1เท่ากับ14ใช้ตัวท้ายคือเลข4บวกเพิ่มไป3แต้ม4บวก3เป็น7นะคะ16กุมภา2ตัวล่างออก9 4 9 4 4เข้าหลัก หน่วยนะคะ16กุมภา4เข้าหลักหน่วย มาดูงวด1มีนา2563 0บวก0เท่ากับ0นะคะ4บวก3เท่ากับ7 7บวก1เท่ากับ8บวกเพิ่มไป3แต้มเป็น11ใช้ตัวท้ายนะคะ1มีนานะคะ2ตัวล่างออก9 8นะคะ9 8 8เข้าหลัก หน่วยนะคะ1มีนาเข้านะคะ มาดูงวดวันที่16มีนานะคะ3บวก3เท่ากับ6 9บวก6เท่ากับ15 15บวก8เท่ากับ23 23บวก1เท่ากับ24ใช้ตัวท้ายนะคะ บวกเพิ่มไป3แต้มเป็นเลข7 16มีนา2ตัวล่างนะคะ เลขที่ออก7 7 7เข้าหลัก หน่วยนะคะ16มีนาและมีหลัก10ติดด้วยนะคะ16พฤษภา 3 4คูณ4เท่ากับ8 4คูณ8เท่ากับ12 12คูณ6เท่ากับ18 18บวก1เท่ากับ19ใช้ตัวท้ายนะคะบวกเพิ่มไป3แต้ม9บวก3เท่ากับ12 12ใช้ตัวท้ายคือเลข2นะคะ16พฤษภา2ตัวล่างออก2 2 2เข้าหลัก หน่วยและหลัก10นะคะ16พฤษภาเข้า2หลักนะคะ มาดูงวด1มิถุนา2563คืองวดที่ผ่านมานะคะเพื่อนๆ9บวก9เท่ากับ18ใช้ตัวท้ายนะคะ0บวก8เท่ากับ0 8บวก5เท่ากับ13 13บวก1เท่ากับ14ใช้ตัวท้ายคือเลข4นะคะบวกเพิ่มไป3แต้มเป็นเลข7 2ตัวล่างนะคะ1มิถุนา2563เลขที่ออก2 4นะคะ2 4 4เข้าหลัก หน่วยนะคะ1มิถุนา4เข้าหลัก หน่วย เข้านะคะ สูตรนี้ เข้ามาแล้ว8งวดนะคะเพื่อนๆ8งวดเริ่มตั้งแต่30ธันวาเข้าหน่วย10 17มกราเข้าหน่วย1กุมภาเข้าหน่วย16กุมภาเข้าหน่วย1มีนาเข้าหน่วย16มีนาเข้าหน่วย10 16พฤษภาเข้าหน่วย10 1มิถุนา2563งวดที่ผ่านมาก็เข้าหลักหน่วยนะคะ มาดูงวดวันที่16มิถุนานะคะ16มิถุนา2563คืองวดที่จะถึงนี้นะคะเพื่อนๆใช้หลักร้อยรางวัลที่1นะคะบวกด้วยหลัก10รางวัลที่1 2ครั้งบวกด้วยหลักหน่วยรางวัลที่1บวก1คงที่นะคะ 6บวก6เท่ากับ12ใช้ตัวท้ายนะคะ5บวก2เท่ากับ7 7บวก7เท่ากับ14 14บวก1คงที่เท่ากับ15 15ใช้ตัวท้ายคือเลข5นะคะบวกเพิ่มไป3แต้มนะคะ5บวก3เท่ากับ8นี่คือเลขเด่นล่างเข้าหลักหน่วยนะคะงวดวันที่16มิถุนา2563นะคะ ได้เลขเด่น2ตัวนะคะคือเลข5กับ8นะคะ จะเข้าหลักหน่วยนะคะสูตรนี้จะเข้าหลักหน่วยแต่ถ้าเบิ้ลจะมา2หลักเลยนะคะเพื่อนๆจะมาได้ทั้งหลัก10และหลัก ร้อยนะคะ มาได้ทั้งหลักหน่วยและหลัก10นะคะ มีอยู่1งวดนะคะเพื่อนๆคืองวด30ธันวา มา2หลักเลยนะคะ รอดูผลกันนะคะเพื่อนๆงวดวันที่16มิถุนายนนะคะ2563 5กับ8จะไปต่อเป็นงวดที่9ไหมนะคะ เราก็ภาวนานะคะเพื่อนๆแอดมินก็ภาวนานะคะให้มันไปต่ออีกสักหนึ่งงวดนะคะ5กับ8เลขน้อยหางนะคะ แค่สองตัวเองนะคะเลขเด่นแค่2ตัว เดี๋ยวหาสูตรดีๆมาให้เพื่อนๆได้รับชม เพื่อที่จะจับคู่กันอีกนะคะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆโชคดีตลอดปี 2563 นะคะ สวัสดีค่ะ